นี่คือเราทำอะไรครับ
ลอกเปลือกที่มันติดเชื้อออก
อันนี้คือต้นขนุนนะครับต้นขนุน
ใช่
มีปัญหารากเน่าโคนเน่า
ใช่
เปลือกแตกนะครับ
เปลือกแตกโรคยางไหล ได้ใช้แล้วทีแรกกะว่าไม่ได้ใช้ แสนพันล้อมออกก่อน อันนี้อะไรหญ้า ไม่ได้ใช้เนาะ
โอ้นั้นก็สับเลยปะ วาสนาดิ
อันนี้ให้มันตรงนี้หน่อย เพราะว่ามันมีสภาพความเป็นกรดสูงแล้ว
ถ้ากดมีแผลเยอะนี่เราต้องใส่เยอะใช่ไหม
ใช่
เพิ่มปริมาณ
คืนนี้เอากลับบ้าน
เดี๋ยวอีกหนึ่งอาทิตย์นะครับมาอัปเดตกัน
หนึ่งอาทิตย์เหมือนกัน